เหรียญ10บาทโลหะสองสี วาระที่25 เหรียญเอเปกการประชุมผู้นำเศรษฐกิจเอเปคครั้งที่ 11กราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ผมมีอีกหนึ่งเหรียญมาแนะนำนะครับให้ท่านผู้ชมและผู้ฟังได้ รับรู้รับทราบกันนั่นก็คือ อีกหนึ่งเหรียญหายากนะครับในบรรดาซีรีส์เหรียญ10บาทที่ระลึกโลหะสองสี นั่นคือเหรียญการประชุมผู้นำเศรษฐกิจเอเปคครั้งที่ 11 นะครับเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่มีราคา นะครับอาจจะไม่ได้สูงมากนะถือว่ามีราคา ใน มากกว่าในเหรียญซีรีส์นี้โดยส่วนใหญ่นะครับเอาล่ะเรามาดูกันดีกว่าสำหรับเหรียญนี้นะครับมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 26 มิลลิเมตรนะครับเป็นเหรียญขนาด 8.5 กรัมด้วยกันนะครับ เหรียญนี้มีการครบรอบวาระนะครับวันนี้ 20 ถึง 21 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2546 มีการประกาศใช้งานเหรียญจริงๆคือวันที่ 10 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2546 จำนวนการผลิตของเหรียญมี 1 ล้านเหรียญด้วยกันนะครับเหรียญชนิดนี้ในชนิดราคาอื่นๆในวาระเดียวกัน ไม่มี นะครับเป็นเหรียญที่มีวาระเดียวคือเหรียญ10บาทโลหะสองสีเท่านั้น นะครับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานค่อนข้างที่จะมีมูลค่านะครับ มีมูลค่าเป็นเหรียญสี เรียกว่าสีทองสว่างตานั่นเองเอาเรามาดูรายละเอียดการที่หน้าเหรียญกันนะครับ สำหรับเหรียญการประชุมผู้นำเศรษฐกิจเอเปคครั้งที่ 11 ด้านหน้าของเหรียญ กลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 พินพระพักตร์ทางเบื้องขวาทรงฉลองพระองค์สากล ภายในวงขอบเหรียญด้านบนจะมีข้อความว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ด้านล่างมีข้อความว่าประเทศไทย โดยมีจุดคั่นระหว่างข้อความด้านบนกับข้อความทั้ง ด้านล่างทั้งสองข้างเลยนะครับอันนี้คือด้านหน้านะครับคือทั้งหมดทั้งมวลของด้านหน้าของเหรียญกษาปณ์เหรียญนี้นี่เอง เดี๋ยวจะพลิกกลับไปให้ชมกับด้านหลังของเหรียญกันนะครับจะได้รับรู้รับทราบกันนะครับ พลิกกลับมาที่ด้านหลังของเหรียญกษาปณ์นะครับการประชุมผู้นำเศรษฐกิจเอเปคครั้งที่ 11 ด้านหลังกลางเหรียญมีรูปสัญลักษณ์การประชุมผู้นำเศรษฐกิจเอเปคครั้งที่ 11 นะครับภายในวงขอบเหรียญด้านบนจะมีข้อความว่าการประชุมผู้นำเศรษฐกิจเอเปคครั้งที่ 11 ด้านล่างจะมีข้อความว่าวันที่ 20 นะครับ 20 ถึง 21 ตุลาคม 2546 นะครับเป็นภาษาไทย กรุงเทพ นะครับเอาใหม่ นะครับมีข้อความว่า 20 ถึง 21 ตุลาคม 2546 กรุงเทพ นะครับ ระหว่างข้อความด้านบนกับข้อความด้านล่างมีเลขบอกราคาคือเป็น10 บาทไทยนะครับด้านซ้ายและมีข้อความ ว่าบาท นะครับนั่นเองและมีข้อความว่าบาทด้วย นะครับ การประชุมเอเปก
ฉันไม่เป็นไรหรอก
การประชุมเอเปกนะครับในครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่
รีบไปก่อน บนเกาะให้ฟังเอง
11 นะครับที่ออกเหรียญนี้นะ
พวกของเธอลูฟี่หมวกฟาง Special ซอมบี้ที่เศษเงาของหมอนั่นเอาไว้ตอนนี้กำลังอาละวาดไปทั่วทั้งเกาะอยู่
เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าสนใจ นั่นเอง ความร่วมมือทางเศรษฐกิจ เอเชียขีดแปซิฟิกนะครับหรือเราจะย่อกันว่าเอเปกนะครับเป็นกลุ่มความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างเขตเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนั่นเองนะครับเอเปกก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2532 โดยมีจุดมุ่งหมายจุดมุ่งมั่นที่จะนำความเจริญนะครับเติบโตและการพัฒนาอย่างยั่งยืนของภูมิภาคและผลักดันให้มีการเจรจาการค้าหลายฝ่ายนะครับรอบอุรุกวัยนะครับประสบความสำเร็จขณะเดียวกันเอเปกก็ต้องการถ่วงดุลอำนาจทางเศรษฐกิจของกลุ่มเศรษฐกิจต่างๆโดยเฉพาะกลุ่มสหภาพยุโรปนะครับ สิทธิประโยชน์ที่เอเปกนะครับมีให้แก่กันจะมีผลต่อผู้ที่ มิได้ จะมีผลต่อผู้ที่มิได้เป็นสมาชิกเอเปกด้วยนั่นเอง ปัจจุบันเอเปกมีทั้งหมด 21 เขตเศรษฐกิจนะครับได้แก่ 19 ประเทศ 2 เขตเศรษฐกิจนะครับประกอบด้วย ประเทศมหาอำนาจทางการเมืองและเศรษฐกิจนะครับที่สำคัญอันได้แก่สหรัฐอเมริกา รัสเซีย สาธารณรัฐประชาชนจีน ญี่ปุ่นนะครับรวมถึงสมาชิกอาเซียนและประเทศในอเมริกาเหนือและใต้นะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ บรูไน ปาปัว นิวกินีนะครับ แคนาดา เปรู ชิลี ฟิลิปปินส์ จีน รัสเซีย ฮ่องกง สิงคโปร์ อินโดนีเซีย ไต้หวัน ญี่ปุ่น ไทย เกาหลีใต้ สหรัฐ มาเลเซีย เวียดนาม เม็กซิโก นะครับ ส่วนประเทศที่กำลังแสดงเจตจำนงเข้าเป็นสมาชิกนะครับ อันได้แก่ บังกลาเทศนะครับ บังกลาเทศ กัมพูชา ปากีสถาน คอสตาริกา นะครับ ศรีลังกา โคลัมเบีย มาเก๊า ปานามา มองโกเลีย เอกวาดอร์ ลาว นะครับ นี่คือทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดทั้งมวล โอเค นะครับ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลที่น่าสนใจนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง การประชุมเอเปกนั่นเอง อย่างของไทยนะครับ ที่มีการประชุมเอเปกใน อนาคตที่จะถึงคือปี 2022 นะครับ ประชุมที่กรุงเทพนะครับ ประเทศไทยมีการกำหนดเอาไว้แล้วนะ
ฉันเองก็พอจะมีแผนอยู่บ้างนะ
มันจะต้องมีจุดอ่อนอยู่อย่างแน่นอน
ครับนี่คือน่าสนใจของเรื่องเกี่ยวกับ การประชุมเอเปกนั่นเองนะครับสำหรับเหรียญในซีรีส์10บาทโลหะสองสีนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกที่น่าสนใจทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งหมด 61 เหรียญ เพราะนั้นใครมีก็เก็บสะสมให้ดีแล้วก็ลองเอาออกมาศึกษาค้นคว้าดูนะครับ เหรียญเหล่านี้มีคุณค่าในเรื่องข้อมูลหลักฐานนะครับ ความเป็นไป ซึ่งทำให้เรารู้ว่าในแต่ละวาระต่างๆที่เหรียญมีการผลิตมานะครับ มีความสำคัญเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างนะครับ และมีความสำคัญอย่างไร มูลค่าราคาเหรียญนะครับ เหล่านี้เป็นมูลค่าที่ เรียกว่าขึ้นลงไม่เหมือนกันนะครับ มันขึ้นอยู่กับความชื่นชอบของแต่ละคน เหรียญ10บาทโลหะสองสีในซีรีส์นี้นะครับ อาจจะไม่ถึงขั้นหายากขนาดนั้น แต่เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าเก็บเอาไว้ นะครับ น่าเก็บเอาไว้อย่างยิ่ง นะครับ อย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นลองศึกษาค้นคว้าดู นะครับ ลองศึกษาค้นคว้าดู สำหรับเหรียญการประชุมผู้นำเศรษฐกิจเอเปกครั้งที่ 11 นั่นเอง นะครับ ลองดูนะครับ อันนี้เป็นเหรียญที่ ผมซื้อมาเพื่อสะสมโดยเฉพาะนะครับ เป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานหรือเป็นแบบยืนเป็นสีนะครับ ไม่มีรอย นะครับ ไม่มีรอยขูดขีด ไม่มีรอยการใช้จ่ายเหรียญสิ้นนะครับ เป็นเหรียญที่คมชัดมากๆเลย นะครับที่ หลายท่านที่เริ่ม อยากที่จะสะสม ก็เริ่มจากเหรียญหมุนเวียนนะครับที่หาได้ก่อน ในการสะสมเหรียญที่ระลึกต่างๆหรือเหรียญเก่าๆในอดีตต่างๆอันดับแรกคุณต้องเริ่มต้นจาก เหรียญใกล้ตัวเหรียญที่สามารถหาได้ นะครับใกล้ๆตัวอย่างเช่นเหรียญหมุนเวียนต่างๆนะครับในรัชกาลปัจจุบัน แล้วก็เริ่ม ถอยหลังนะครับกลับไปสะสม นะครับเรื่อยๆนะตามกำลังที่เรามีนะครับระหว่างสะสมก็ลองศึกษาหาความรู้ ดู นะครับจะได้เรียนรู้ไปด้วยในตัว